สวัสดีค่ะ จูจูดี้ศรีโคราชนะคะ เดี๋ยววันนี้พอดีจูดี้สั่งอาโวคาโดของพี่ที่ทำงานเอาไว้อะค่ะ เอ่อ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าอาโวคาโดที่สั่งมาเป็นยังไงบ้าง จูดี้สั่งโลละเก้าสิบบาทนะคะ สั่งมาสองโลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทำมา ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอา เข้าไปในบ้านกัน <laughs> นี่ค่ะ อาโวคาโดสองโลนะคะ ร้อยแปดสิบบาท นี่ค่ะ เข้าไปในบ้านกันเลย เดี๋ยวขอแวะดูก่อนนะคะ ลูกเขายัง ยังแข็งๆอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่นิ่ม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา เราไปดูวิธีการบ่มกันเลยนะคะ ว่าจูดี้จะทำยังไงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เขายังแก่ ยังไม่สุกนะคะ <laughs> ยังแข็งๆอยู่เลยค่ะ โอเค ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว คนเอาหลังผิด อะโวคาโดที่รัก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปหลังบ้านกัน เปิดประตูก่อนนะคะ ชุดุบชุดุบ ถ้าคือถ้าเขายังแข็งๆแสดงว่าเขายังไม่ยังไม่สุกยังทานไม่ได้นะคะ จูดี้ก็จะไปบ่มก่อนค่ะ โอเคค่ะ จูดี้เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ จะงองแงงงองแงงนิดนึง โอเคค่ะ นี่คืออะโวคาโดที่สั่งมานะคะ ยังแข็งๆอยู่เลย กดกดไม่ลงเลยนะคะ แต่แก่แล้วล่ะค่ะ จูดี้สั่งมาโลละเก้าสิบบาท สองโลนะคะ ไม่รู้พันธุ์อะไร จูดี้ดูพันธุ์ไม่เป็นนะคะ ถ้าท่านไหนรู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยค่ะ นี่ เก็บมาสดๆ เห็นป้าเขาบอกแบบนั้นนะคะ ได้มากี่ลูก สอง สี่ หก หกลูก สองกิโล โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการบ่มกันนะคะ จูดี้ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือจะมีกระดาษนะคะ <laughs> ของลูกไม่ได้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ หากระดาษหนังสือพิมพ์ไม่มี ถ้าเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ แต่ว่าจูดี้ไม่มีค่ะ ก็เลยแก้ขัดโดยการใช้สมุดเล่มเก่าอะค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกล่อง เป็นกล่องกระดาษนะคะ เอามาไว้ใส่อาโวกาโดอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาดูวิธีการทำเลยค่ะ นี่ค่ะ จูดี้ก็จะเอากระดาษ แกะออกมานะคะ ตรงนี้ตรงนี้ โอเคค่ะ กระดาษที่เราไม่ได้ใช้แล้วค่ะ โอเคก่อนก็จะเอาอะโวคาโดวางตรงกลางนะคะ แล้วก็พับ พับห่อปกติแล้วนี่แหละค่ะ พับไปเลย สักสองชั้น นี่ค่ะ เราก็จะวางไว้ก่อนนะคะ วางพักไว้ก่อน ห่อลูกต่อไปเลย ชุบชุบไม่มีความละเมียดละไม <laughs> กระดาษเราจะเล็กนิดนึงค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราเอาห่อวิธีการห่อเฉยๆค่ะโอเค ห่อให้หมดเลย นี่ค่ะ และลูกสุดท้าย นี่นะคะ เดี๋ยวจูดี้จะห่อเป็นสองชั้น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อีกชั้นนึง ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แฟบ นี่คือห่อหลังจากที่จูดี้ห่อเสร็จแล้วนะคะ หกลูก จูดี้ก็จะเอามาใส่กล่องกระดาษ กล่องลังอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราที่บ้านเรามีนะคะ เอามาใส่กล่องลังไว้เลย นี่กระดาษหม้อหุงข้าว ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ เราก็เอาออกมาเช็คค่ะ โอเค ทำง่ายๆนะคะ วิธีการบ่มค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ อาโวกาโด แล้วก็ปิดฝาได้เลย ชุบชุบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าออกมาจะเป็นยังไงค่ะ เขาจะสุกยัง ต้องเช็คทุกหนึ่งถึงทุกทุกสองวันนะคะ สองถึงสามวันค่ะ ก็จะสุกแล้วค่ะ บ๊ายบาย ทำง่ายๆนะคะ